ท่านถัดไปนะครับนายแก้วบุตรชาติผู้เชี่ยวชาญคชศาสตร์ครับ คุณลุงแก้วครับ นี่
แก้วพูดให้ฟังหน่อยครับ ประสบการณ์ครับพ่อ
ครับ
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 อันนี้ผมเองเคยพูดว่าการดูลักษณะช้างสำคัญนั้น เราไม่ใช่ว่าไปสมมติว่านั่นคือช้างสำคัญ เราต้องดูรูปลักษณ์และความเป็นมาและปรากฏการณ์ของช้างสำคัญเกิดมาเพื่ออะไร ช้างสำคัญเกิดมาเป็นเทพ จัดสรรให้ อายุประมาณสองขวบสามขวบก็ถวายตัวแล้วครับ เขาไม่ต้องไปลำบากลำบนที่ไหนหรอกครับ นี่คือปรากฏการณ์ของเทพ จัดสรรมาอย่างนั้น ไม่ให้เทพไปลำบากอะไรที่ไหน เพราะงั้นเราต้องดูให้ดีว่า ช้างเชือกไหนที่จะไม่เป็นช้างคู่บารมีนั้นน่ะ เหมาะสมแค่ไหนรูปลักษณ์ ได้ระดับแค่ไหน ดูแล้วสง่างามขนาดไหน มีจริยวัตร มี อะไรรูปลักษณ์ที่เดินสวยงามถือตัวอย่างไรบ้างมีปกติ ธรรมดาช้างธรรมดาอย่างไรช้างที่ถือตัวที่เป็นช้างสำคัญนั้น ปรากฏการณ์ของเขาเป็นอย่างไร เป็นไปตามเทพที่กำหนดจัดสรรมาให้โดยเฉพาะ ไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลย เกิดมาโดยเฉพาะจะไม่มีการไปลำบากอะไรที่ไหน เกิดมาถวายตัวโดยแท้ๆเลย จะใครเห็นก็แล้วแต่ จะจะนำนำเสนอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยเสนอต่อกรมการปกครองเสนอต่อสำนักงานจัดเจ้าหน้าที่มาดูแล ใช่หรือไม่ใช่ ยึดช้างมาไว้ส่วนกลางก่อนให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาดูแลรักษาจนกว่าจะตรวจเสร็จ ใช่หรือไม่ใช่ก็แต่ใช่ก็ เสนอสำนักพระราชวังจัดการดำเนินการอย่างไรแล้วแต่ถ้าไม่ใช่ก็คืนเจ้าของก็ไป นี่หลักการการดูช้างสำคัญครับ ไม่ใช่ว่าใครเห็นแล้วก็ช้างสำคัญใครเห็นแล้วก็ช้างสำคัญไปทั่วไปหมดประชาชนทั่วไปนั้นท่านไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าการดูช้างสำคัญไปดูได้ยังไงดูอะไรยังไงเห็นอะไรยังไงไม่ใช่ดูแต่หางอย่างเดียวว่าสีขาวขาวประเภทไหนขาวชนิดไหน ขาวทึบหรือขาวโปร่งขาวใส เล็บขาวแบบไหน ขาวมีสีไหมสีอะไรสีชมพูเจือไหมมีอะไรชโลมไม่มีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ ช้างเผือก มีรูปการตัวเองเหมาะสมมากที่จะต้องเสนอตัวให้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นคือเทพเป็นผู้ดูแลอยู่ ตัวของช้างเองก็เป็นเทพ สมมติว่าอย่างพระเสวตใหญ่เนี่ย ไม่มีใครใกล้ตัวได้เลย ไม่มีใครช่วยเหลือผมได้เลยเวลาผมเลี้ยงเนี่ยอยู่คนเดียวตลอดอืมแต่นี่พอพระเจ้าอยู่ท่านประทานอาหารปั๊บ หยิบอาหารปุ๊บ แล้วยื่นงวงมาให้ท่าน ลูบเล็บได้คนอื่นไม่ได้เลยและมีเจ้าหน้าที่ก็ยังผมไม่เคยออกรายการเนี่ยทำไมท่านพระเจ้าอยู่หัวจับได้ เพราะช้างก็เป็นเทพเขาจะรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวคือสมเด็จเทพรู้กัน จะไม่ทำอะไรกันเพราะเทพต่อเทพรู้กัน นี่คือช้างสำคัญครับ นี่คือช้างสำคัญลักษณะสำคัญต้องดูง่ายๆครับ เราไม่ใช่ไปสมมุติว่าไอ้นู่นนี่อย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ใช่ต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนครบทุกอย่าง สมมุติว่าสมมติผมสมมุตินะฮะ ผู้หญิงห้าคนสี่คนเนี่ยเป็นสวยเท่ากันหมด แต่ต้องมีคนหนึ่งเป็นนางงามดูยังไง คณะกรรมการดูยังไงดูรู้ครับ ผู้ที่เชี่ยวชาญนะดูรู้ สวยเหมือนกันเราดูแล้วสวยเหมือนกันแต่ว่าดูพิเศษกว่ากันมีต้องมีต้องมีคนงามสักคนหนึ่งต้องมีการดูช้างก็เช่นกันครับ ดูช้างเช่นกัน มีพิเศษพิโสอย่างไร เราดูหมดไม่ใช่ดูวันสองวันรู้ ผมเองดูลักษณะพระเสวตที่มาจากกระบี่เนี่ย สิบวันครับ พร้อมด้วยพระราชเมืองที่เป็นครูบาอาจารย์หนึ่งพระราชเมืองที่เคยเป็นเจ้ากรมช้างต้น ท่านให้ผมดูฟังเสียงโกรนเสียงอย่างไร ไม่ใช่ดูเผินๆนะครับ ฟังเสียงโกรนโกรนเสียงอย่างไรสองอาทิตย์ฟังเสียงโกรนได้สองครั้ง โกรนจากในงวงเสียงเดียวกันเลยสองสองอาทิตย์ฟังได้สองครั้ง บอกพระราชเมืองแบบเสียงอย่างนี้อย่างนี้ ท่านนั้นบอกว่านั่นคือเสียงแตรสังประจำทิศหรดีช้างเชือกนี้สมบูรณ์โดยลักษณะสมควรสมโภชขึ้นระวางเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองได้นั่นต้องเป็นอย่างนั้นใช่ ไม่ใช่ดูเพื่อนๆในช้างสำคัญไม่ใช่ครับเพราะงั้นอย่างพระเอกชัยนี่ผมไม่ได้ว่าอะไรสวย จะสวยแบบไหนสวยแบบคนหล่อ คนสง่าคนงามแต่ว่าจะเอาให้จริงจัง ช้างจริงๆเป็นลักษณะช้างจริงๆเป็นช้างเผือกจริงๆนั้น ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้ครับ ต้องให้คณะกรรมการทุกคนท่านจงพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนประการจะนำช้างถวายนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ เป็นเรื่องสำคัญของบ้านของเมืองของประเทศของแผ่นดิน เพราะงั้นเราต้องรวมจิตรวมใจกันพิจารณาดูให้รอบคอบครับอย่าสีสวยอย่าอย่าอย่าสีสวยอย่าทำอะไรต่ออะไรโดย ขาดสติขาดปัญญาเพราะงั้นผมขอฝากด้วยท่านอธิบดีครับ
ต่อต่อให้ท่าน